อยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่ คันเล็กก็กินแล้วครับเนี่ย นู่นคันนี้ก็กินครับ โอ้คันนู้นดึงแรงเลยครับ โอเคครับผมตาเบ็ดเบอร์เจ็ดโอ้ เบอร์เจ็ดก็ยังได้ครับผมคันนี้ก็กินครับโอ้คันนี้สูงเลยครับ โอ้ มันจะต้องขึ้นมาเป็นเบอร์เก้าครับผม นี่ โอ้ โอ้ตะโกครับผม ตะโกครับ สามคันครับผมตอนนี้ โอ้คันนี้ตึงมือครับโอ้ดึงแรงเลยครับคุณ โอ้ตัวใหญ่ครับผม ตะเพียนครับ ตะโคกตะโคกตะโคก วันนี้แบบนี้เลยครับผม แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับผม โอ้โห ใครอยากได้แบบนี้ ความสุขของคนเราไม่เท่ากันครับผมท่านผู้ชม บางคนก็ชอบที่จะนอนอยู่ห้องแต่บางคนก็ชอบที่จะออกไปท่องหาโลกกว้าง อย่างน้าปลาหมึกก็อยากจะลองสิ่งใหม่ๆพบเจอกับสถานที่ใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นความสุขของนักตกปลาครับผม ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม น้าปลาหมึกน้าปลาเล็กนะครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว Channel YouTube ครับผม วันนี้น้าปลาหมึกก็ออกหมายคนเดียวครับผม มีหมายใหม่ๆหมายสวยๆมาเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ตรงนี้คือโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟู แก้มลิง บึงเกาะกุ้งนะครับผมอยู่ที่ตำบลศรีสะกระบือ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับผม เป็นแก้มลิงครับ วันนี้น้าปลาหมึกมาคนเดียวครับน้าปลาเล็กก็ติดภารกิจนะครับ ก็ มากับเหยื่อน้าปลาหมึกครับวันนี้น้าปลาหมึกได้เหยื่อสูตรใหม่กับหมายใหม่ๆนะครับหมายตรงนี้อาจจะเป็นหมายใหม่สำหรับน้าปลาหมึก แต่ก็มีร่องรอยของน้านามา แวะเวียนมาใช้บริการแล้วก็มีชาวบ้านนะครับมาดักข่ายลงข่ายกัน สภาพหมายก็สวยครับ เดี๋ยววันนี้น้าปลาหมึกจะลงทั้งหมดหกคันนะครับผมระยะแปดฟุตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เหยื่อน้าปลาหมึกวันนี้นะครับเป็น หัวเชื้อสูตรมะขวิดเทียมนะครับผม ที่น้าปลาหมึกทำลงคลิปไว้ครับผม เดี๋ยว สูตรการทำก็ จะลงไว้ที่คอมเมนต์คอมเมนต์แรกของน้าปลาหมึกนะครับ ตัวนี้ถุงละครึ่งกิโลนะครับ ต่อลำหนึ่งกิโลวันนี้เราจะลองกันนะครับลำหนึ่งกิโล เป็นลำละเอียดนะครับผมลำยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ กับหัวเชื้อมะขวิดเทียม ก็หอมมากเลยครับ คันที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นระยะแปดฟุตนะครับ เวทอยู่ที่ แปดขีดสิบเจ็ด ครับผม ตะกร้อเป็นตะกร้อรีเวทแบบรีเวทนะครับ ขนาดสามเซน ตาเบ็ดเป็น อิสมะเบอร์ห้าครับผม ตะกั่วใช้ยี่สิบกรัมนะครับ สายเอ็นเป็น power hook สิบห้าปอนด์ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมลุยครับ
รักษาให้สาธารณสุขคุ้มครองดูแลปกปักรักษาลูกในเขตคุ้มคนกลาง และครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญรุ่งเรือง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้ มีเงินมีทองมีความสุขความเจริญเด้อ
หน้าหมายมีกระสูบเฮ้ยเอาละครับผมท่านผู้ชม ที่ตีคันลงใส่เลยครับผม แต่ ยังไม่ทันได้ถึงขวัดนะครับ มันแปลกมากแล้วนะ พูดนะพูดนะคันโกงเลยครับพูดนะ โอ้กินเร็วจริงๆครับผม มาแล้วครับผมตัวแรกของเราหมอตะกับครับผม แต่ว่ามันแปลกมากตรงที่กินแล้วไม่อยู่นี่แหละครับ โอเคครับผมแต้มแรกขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้มาเร็วกินเร็วครับ สุดยอดครับผม น่าจะตรงลงแค่สามคันหรือเปล่า <laughs> ลงสักสี่คันพอครับผม โอ้สองคันพอแล้วมั้งครับท่านผู้ชม <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> โอ้ ไม่ได้วางเลยครับแบบนี้ ครับผมตอนนี้เราจะลองมาเปลี่ยนเป็น ระยะหกฟุตนะครับคันเวทอ่อนๆนะครับห้าขีดสิบ ครับผม ก็เอ็นวันนี้เป็น เบอร์สิบ เอ็นสิบปอนด์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาของใหญ่อยู่หรือเปล่าแต่ว่าของเล็กเยอะครับ ลองดูก่อนครับผม
คันนี้เอาอีกแล้ว ตะเพียนใช้สวยครับผม โอ้ไม่กล้าเอาลงแล้วครับคันเล็กเอาคันใหญ่นี่แหละ <laughs> ลงทั้งสี่คันพอครับหลุดพอดีตอนนี้ก็เจ็ดโมงกับอีกสี่สิบนาที โอ้กินจัดมากเลยครับผม แล้วเมื่อสักครู่นี้ ของใหญ่ครับผมขึ้นให้เห็นตัวเลยครับ ทีแรกผมว่าจะลงคันเล็กๆตอนนี้ไม่กล้านะครับผมผมต้องใช้ชุดแปดฟุตเหมือนเดิม <laughs> ของใหญ่ๆจริงๆครับผม ไปครับลุยกันครับ ครับผมท่านผู้ชม ก็กินจัดนะครับแต่ไม่อยู่น่าจะเป็นที่ตาเบ็ดเล็กครับตอนนี้น้ำปลาหมึกเปลี่ยนมาเป็นเบ็ดธรรมดาเบอร์เจ็ดนะครับผม มาครับเห็นของใหญ่ขึ้นอยู่ด้วยครับ อยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่ คันเล็กก็กินแล้วครับเนี่ย นู่นคันนี้ก็กินครับ นู่นคันนู้นดึงแรงเลยครับ โอเคครับผมตาเบ็ดเบอร์เจ็ดโอ้ เบอร์เจ็ดก็ยังได้ครับผมคันนี้ก็กินครับโอ้คันนี้กวงเลยครับ โอ้ มันจะต้องขึ้นมาเป็นเบอร์เก้าครับผมนี่ โอ้ โอ้ตะโกครับผม ตะโกครับ สามคันครับผมตอนนี้ โอ้คันนี้ตึงมือครับโอ้ดึงแรงเลยครับคุณ โอ้ได้ไงครับผม ตะเพียนครับ ตะโกกตะโกกตะโกก โอ้ โห สามคัน ไม่จะมีเบ็ดอยู่ในน้ำเหลือแล้วครับผม อือหือ ตอนนี้ โอ้ โห ตอนนี้แบบนี้เลยครับผม แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับผม โอ้โห ใครอยากได้แบบนี้พิกัดอยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านผู้ชม สูตรเหยื่อก็อยู่ที่คอมเมนต์นะครับผม สูตรเหยื่อสูตรนี้ของน้าปลาหมึก โอ้ เป็นวุ่นๆเลยครับผมนี่ โอเคครับผมตามเชียร์ตามชมครับ มาเป็นคู่เลยครับจะหลุดนะ โอ้พี่ตะเพียนโอ้โห อ้าวหลุดตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม เพราะว่าตะเพียนไป โดน ตะเพียนไปอันนี้เขาเลยหลุดครับปลาเล็ก ไม่เป็นไรครับ เรายังได้ตะเพียนตัวใหญ่มา ตะเพียนไซส์สวยมากครับผมไหม พอดีตะเพียนเขาเอาหางไปเกี่ยวตัวเล็กก็เลยเกาะหลุดไปครับ สุดยอดครับผม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เก้าโมงกับอีกแปดนาที คันที่ มีกระดิ่งติดคือตาเบ็ดใหญ่นะครับเบอร์สิบ เป็นเหยื่อสูตรยี่สก จะ ทดสอบลงไว้สี่คันครับแล้วทีนี้เราจะมาลอง ใช้เบ็ดเบอร์เจ็ด เก็บปลาพวกนี้กันนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยนะครับ ปลากินทุกคัน โอเคครับผมตามลุ้นตามเชียร์ครับ โอ้โอ้เป็น กระมังไซส์สวยครับผม คันนี้ก็เอาครับโอ้คันนั้นโค้งเลย โอ้ โอ้โห มาเป็นคู่เลยครับผม นี่ ใสสวยครับ อุ้ย คันล้มเลยเหรอ มีไหม โอ้ ตะเพียนครับ ใช้พอได้
ครับผมท่านผู้ชมช่วงจังหวะนี้ ปลาก็กินจัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอากาศร้อนจัดมาก กล้องน้าปลาหมึกก็เลยเกิดขัดข้อง ต้องขออภัยด้วยครับตรงนี้ต้องใส่เสียงในฟิล์ม กินจัดจริงๆครับผมหมายนี้ นี่เลยครับมาทีละสองมาทีละสี่ มาทีละสาม โอ้โหสุดยอดเลยครับผมกินจัดวัดกระจายวัดจนเมื่อยกันเลยครับผม
ตึงเลยมาอีกแล้ว ตะโกกครับผม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งครับผม ก็น้ำปลาหมึกจะกลับแล้วครับเหยื่อก็ยังเหลืออยู่เหยื่อกิโลครึ่ง เหลือเยอะเลยครับแต่ว่ากินจัดแล้วก็ คือมันไม่มีร่มครับวันนี้แล้วก็มีอากาศอบอ้าวมากกินจัดมากแล้วก็เหยื่อเหงื่อน้ำปลาหมึกออกเยอะ <laughs> ก็เอาแค่พอกินครับผม ปลาทั้งหมดนี้ก็จะเอาไปแบ่งแล้วก็เอาไปแบ่งให้น้าๆ แล้วก็ญาติแถวข้างๆห้องนะครับ เราก็จะเหลือไว้จะพอกิน ก็ได้เยอะเลยครับ เวลาแค่เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมง สามชั่วโมงนิดๆกินจัดตอนนี้ก็ยังกินอยู่ครับนี่สามเหลือสามคัน ทีแรกนะปลาหมึกก็ตีคันใหญ่เอาไว้ ก็หมายหมายสวยครับ แคมปิ้งได้ด้วยนะครับ แคมปิ้งได้ สอบถามชาวบ้านแล้ว แคมปิ้งได้ แต่ต้องติดร่มมาด้วยนะครับ แดดร้อนมาก เนื้อที่ก็น่าจะประมาณสักร้อยกว่าไร่ครับผม เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันครับ อืม อืม อืมครับผม โอ้โห ถ้าอยู่ต่อนี่กระชังแตกแน่ๆครับท่านผู้ชม นี่ อืม อืม อืม
ครับผมท่านผู้ชม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ก็เป็นหมายที่สวยมากสำหรับนานาท่านไหนที่จะมานะครับ ก็สามารถ จะตั้งแคมป์ได้นะครับผมนาปลาหมึกสอบถามชาวบ้านแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดร่มกันมาด้วยนะครับ เพราะไม่มีร่มไม้เลยครับผมรอบบริเวณหมายนะครับ แล้วก็ฝาก เรื่องขยะเรื่องความสะอาดหมายด้วยนะครับผม ก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็นานาก็จะมากันเยอะครับผมหมายนี้ หมายสวยครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะปลาหมึกก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันมากๆครับผม ออกหมายก็ขอให้มันหมานขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กด้วยนะครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว สวัสดีครับผม